เรื่องราวของผีปอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านตั้งสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับในวันนี้เรามีเรื่องราวของผีปอบพันปีมานำเสนอให้ทุกท่านได้ลองรับชมรับฟังกัน เอาล่ะค่ะ เรามาดูกันว่า เรื่องราวของผีปอบที่จะนำมาเล่านั้นจะเป็นอย่างไรกัน ผีปอบพันปีอาละวาดหนัก ทั้งแผ่นดินไม่มีใครสามารถปราบได้ มีเพียงคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่สามารถจัดการได้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับผีปอบกันก่อน ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วเข้าตัวโดนครูบาอาจารย์สาปแช่ง จากคนธรรมดาธรรมดากลายเป็นผีปอบเที่ยวเข้าสิงชาวบ้าน กินของสดของคาว ในตามชนบทไกลๆนั้น บางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควาย ทำให้ควายทั้งตัวล้มทั้งยืนและขาดใจตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากจะกินควายแล้ว ผีปอบยังกินหมูดิบ ไก่ตัวเป็นๆ และยังกินคนด้วย เล่าว่าบางครั้งในร่างของคนเพียงคนเดียว มีผีปอบมาเข้าสิงสู่ เพื่อกินตับไตไส้พุงถึง7ตัว เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนต่างจังหวัด หลวงปู่กาหลง นอกจากท่านจะเก่งเรื่องสักยันต์หนังเหนียว และทำเครื่องรางของขลังแล้ว เรื่องปราบผีปอบนั้นเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ท่านเก่งจนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาสำหรับคนแถบปราจีนและจังหวัดสระแก้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้ฟังจากศิษย์ของท่านได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนนั้น เวลามีคนโดนผีปอบเข้า ก็จะลากมาที่วัด เมื่อผีปอบเข้ามาในเขตวัด จะแสดงอาการกลัวเกรงบารมีของหลวงปู่ทันที ตามปกติหลวงปู่ใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้ว แต่มีบางครั้งที่ผีมันมีฤทธิ์ไม่ออกด้วยน้ำมนต์ ท่านก็จะไล่ด้วยมีดหมอ เคาะไปตามร่างกาย ที่น่าสนใจก็คือ ท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอัน อุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้า หลวงปู่จะทำการเคาะไล่ไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดลงที่ปลายหัวแม่โป้งเท้านี่แหละ ท่านว่าดวงวิญญาณของผีปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่หลวงปู่ท่านเสกเอาไว้ จากนั้นท่านนำเอาผ้ายันมาอุดไว้ที่ปากกระบอก เป็นอันเสร็จพิธี ใครที่เคยไปวัดเขาแหลม คงได้เคยเห็นกระบอกไม้ไผ่นี้บ้าง สอบถามจากหลวงปู่ท่านว่า กระบอกไม้ไผ่ที่มีผีปอบอยู่ข้างในจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่า ผีปอบบางตัวที่ละทิฏฐิมันก็ไปเกิดตามวาระของมันก็มี บางตัวไม่ยอมละทิฏฐิเดิม ท่านก็เก็บเอาไว้ บางครั้งก็ฝังดินฝากไว้กับแม่ธรณี และบางครั้งท่านก็เผาส่งเพื่อให้ไปผุดไปเกิดตามสมควรแห่งกรรมที่มันได้ทำมา ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเคยไปปราบผีปอบตัวครู อยู่เขตเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี มันชื่อว่าเขียว ผีปอบตัวนี้มันเก่งมาก เป็นผีปอบพันปี ผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์ แล้วของเข้าตัว โดยครูบาอาจารย์สาปแช่งให้กลายเป็นปอบไป หมอผีที่ไหนมา มันปราบได้หมด หมอผีบางคนถึงกับคอหักตาย บางคนก็กระเจิงด้วยฤทธิ์เดชของมัน บางคนพอเริ่มจะเสกน้ำมนต์เท่านั้นแหละ เจ้าผีปอบตัวนี้มันปรี่เข้ามาเตะขันน้ำมนต์กระจาย เที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนัก ใครท่องคาถาอะไร มันท่องได้หมด รู้จิตคนได้ด้วย ใครคิดอะไรมันก็รู้ มันปราบหมอผีที่ว่าเก่งๆได้ทั่ว ในที่สุด ชาวบ้านที่ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่กาหลง ก็มานิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่เหยียบหัวบันไดบ้านมันก็รู้ เราก็รู้ ท่านก็เตรียมไว้พร้อมเหมือนกัน เพราะรู้กิตติศัพท์ปอบตัวนี้ดี มันเห็นท่านมันก็ด่าเลยว่า ขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้ว นี่เพิ่งมาบวช จะไหวหรอ ท่านว่าพอถึงที่เท่านั้นแหละ ท่านไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นหรอก พอเข้าบ้านได้ ท่านเตะเจ้าผีปอบนั้นก่อนเลย จากนั้นหยิบไม้เรียวลงอาคมขึ้นมาตีมันไม่ยั้ง เรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้ ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ แต่มันก็ไม่ออก ต้องสู้กับมันอยู่นาน มันก็ไม่ออก มันก็เก่งที่สุด ท่านเลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศสิทธิ์ของท่าน โดยนำหัวแม่โป้ง แตะที่เขี้ยวแก้ว ลองจับที่หัวของคนไข้เท่านั้นแหละ เจ้าเขียวปอบพันปี ดิ้นพร่านเลย ที่สุดมันทนไม่ไหว ก็ออกจากร่างของคนผู้นั้น ก่อนออกมันยอมบอกชื่อของมัน มันว่ามันชื่อเขียว ไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยแพ้ใคร มาเสียท่าหลวงปู่กาหลงนี่แหละ แต่พอมันออกแล้ว หลวงปู่กาหลงรู้ว่ามันไม่ไปไหนไกลหรอก เข้าไปสิงต้นกระบอกใหญ่แถวนั้น มีคนโดนผีปอบเขียวนี่หลอกบ่อยครั้ง ท่านว่าให้เผาต้นกระบอกนั้นเสียก็ไม่มีใครกล้ายุ่ง จนเดี๋ยวนี้ ท่านเองก็ไม่ได้ไปสืบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัวบางพวกก็เจ้าเล่ห์ ท่านเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคนถูกผีปอบเข้าพวกญาติญาติพากันลากตัวเข้ามาในวัดพอถึงหน้าวัดเท่านั้นแหละผีปอบมันออกคนก็หายเป็นปกติพวกญาติญาติวางใจว่าหายแล้วก็เอากลับบ้านเจ้าผีปอบมันรออยู่ที่หน้าวัดนี่พอออกจากวัดเท่านั้นผีปอบก็เข้าสิงเหมือนเดิมต้องลากเข้ามาใหม่ หรือหาของกันเช่นสายสิญจน์เสกตะกรุดกันผีให้ติดตัวเข้าไว้ ผีปอบจึงไม่ได้มากวน คนที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอายุสั้นกว่ากำหนด เพราะพลังชีวิตหายที่สำคัญคือผีปอบมันไม่ได้เข้าสิงเฉยๆแต่มันกินอวัยวะภายในด้วย คนที่โดนผีปอบเข้าสิงจนตายยามตายจะเน่าทันทีเพราะในความจริงคนนั้นตายนานแล้วแต่โดนผีปอบสิงเพื่อกินตับไตไส้พุง สมัยก่อนในต่างจังหวัดมีผีปอบมากแต่เดี๋ยวนี้ท่านว่า มันไม่มีวัวควายให้ปอบกินผีมันเข้ามาหากินในกรุงเทพหมด คนบ้าบางคนเกิดจากผีปอบเข้าแต่ไม่มีใครรู้รักษาไม่หายไม่นานก็ตายเป็นแบบนี้ก็มากเพราะคนสมัยใหม่ไม่มีความรู้ มีแต่ตายกับตายเท่านั้นเรื่องประเภทนี้จึงเข้าลักษณะไม่เชื่ออย่าลบหลู่และหากมีโอกาสหาของดีกันตัวไว้ ย่อมดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันตัวไว้เลย หลวงปู่กาหลงปราบผีปอบพันปีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ